ตามที่นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยนโยบายที่ 5 น้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน มุ่งเน้นให้ประชาชนมีน้ำสะอาดใช้อย่างเพียงพอ และเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในครัวเรือน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายจากการซื้อน้ำดื่มสำหรับบริโภค โดยมีเป้าหมายให้เทศบาลและอบต.ทุกแห่งในพื้นที่ ติดตั้งตู้น้ำดื่มสะอาดให้ครอบคลุมตามเป้าหมายที่กำหนด ประกอบกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้กำหนดแนวทางขับเคลื่อนน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และขอความร่วมมือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการพัฒนา ปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพระบบน้ำประปาให้สะอาด ได้รับการรับรองคุณภาพระบบน้ำประปา ตามประกาศกรมอนามัย เรื่องเกณฑ์คุณภาพน้ำประปาดื่มได้ กรมอนามัย พ.ศ. 2563 และขับเคลื่อนการติดตั้งตู้น้ำดื่มสะอาด น้ำประปา กว่าจะเป็นน้ำที่สะอาด และส่งไปตามท่อให้บริการถึงบ้านประชาชน ต้องผ่านขั้นตอนการผลิต เริ่มตั้งแต่สูบน้ำดิบจากแหล่งน้ำธรรมชาติ มาเติมสารเคมี เช่น สารส้มและปูนขาว ช่วยให้ตะกอนจับตัวได้ดียิ่งขึ้น และส่งผ่านไปยังถังตกตะกอนขนาดใหญ่ ตะกอนจะตกลงสู่ก้นถัง เพื่อกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่รวมอยู่ในตะกอนออกไป ส่วนน้ำใสจะส่งผ่านไปสู่กระบวนการกรองที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อกำจัดตะกอนและจุลินทรีย์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในน้ำ ทำให้น้ำใสมากขึ้น และขั้นตอนสุดท้าย น้ำจะถูกนำไปผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยคลอรีน ทำให้น้ำสะอาดดื่มได้อย่างปลอดภัย องค์การบริหารส่วนตำบลไร่โคก เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี ที่ขานรับนโยบายน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน โดยนายสมิงคงประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่โคก ได้มุ่งมั่น พัฒนาคุณภาพน้ำประปาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนสามารถเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยให้บริการน้ำประปาสะอาดที่ผ่านเกณฑ์การรับรองคุณภาพน้ำประปาดื่มได้ และขยายโครงข่ายท่อส่งน้ำให้ครอบคลุมพื้นที่บริการทั้ง 6 หมู่บ้าน มีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานกิจการประปา ปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์และมาตรฐานคุณภาพน้ำประปา มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาด้วยเครื่องมือภาคสนามอย่างง่าย เป็นประจำทุกไตรมาส และการเก็บตัวอย่างน้ำประปาที่ระบบผลิตต้นท่อ และระบบจ่ายน้ำปลายท่อ ส่งตรวจที่ศูนย์ห้องปฏิบัติการกรมอนามัย หรือที่ห้องปฏิบัติการอื่นในพื้นที่ ตามเกณฑ์คุณภาพน้ำประปาดื่มได้ กรมอนามัย พ.ศ. 2563 เป็นประจำอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง โดยต้องมีคุณภาพไม่ด้อยไปกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ดังต่อไปนี้ 1. คุณภาพน้ำทางกายภาพ ความขุ่นต้องมีค่าไม่เกิน 5 NTU สีปรากฏต้องมีค่าไม่เกิน 15 แพลตินัมโคบอลต์ ความเป็นกรดและด่างต้องมีค่าอยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 8.5 2. คุณภาพน้ำทางเคมีทั่วไป ของแข็งละลายน้ำทั้งหมดต้องมีค่าไม่เกิน 500 มิลลิกรัมต่อลิตร ความกระด้างต้องมีค่าไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อลิตร ซัลเฟตต้องมีค่าไม่เกิน 250 มิลลิกรัมต่อลิตร คลอไรด์ต้องมีค่าไม่เกิน 250 มิลลิกรัมต่อลิตร ไนเตรตต้องมีค่าไม่เกิน 50 มิลลิกรัมต่อลิตร ไนไตรท์ต้องมีค่าไม่เกิน 3 มิลลิกรัมต่อลิตร ฟลูออไรด์ต้องมีค่าไม่เกิน 0.7 มิลลิกรัมต่อลิตร 3. คุณภาพน้ำทางโลหะหนักทั่วไป เหล็กต้องมีค่าไม่เกิน 0.3 มิลลิกรัมต่อลิตร แมงกานีสต้องมีค่าไม่เกิน 0.3 มิลลิกรัมต่อลิตร ทองแดงต้องมีค่าไม่เกิน 1 มิลลิกรัมต่อลิตร สังกะสีต้องมีค่าไม่เกิน 3 มิลลิกรัมต่อลิตร 4. คุณภาพทางโลหะหนักที่เป็นพิษ ตะกั่วต้องมีค่าไม่เกิน 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตร โครเมียมรวมต้องมีค่าไม่เกิน 0.05 มิลลิกรัมต่อลิตร แคดเมียมต้องมีค่าไม่เกิน 0.003 มิลลิกรัมต่อลิตร สารหนูต้องมีค่าไม่เกิน 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตร ปรอทต้องมีค่าไม่เกิน 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตร 5. คุณภาพน้ำทางแบคทีเรีย โคลิฟอร์มแบคทีเรียต้องตรวจไม่พบต่อ 100 มิลลิลิตร หรือต้องมีค่าน้อยกว่า 1.1 MPN ต่อ 100 มิลลิลิตร อีโคไลต้องตรวจไม่พบต่อ 100 มิลลิลิตร หรือมีค่าน้อยกว่า 1.1 MPN ต่อ 100 มิลลิลิตร ระบบผลิตน้ำประปา ที่บริหารงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลไร่โคก ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านกวย ตำบลไร่โคก ประปาผิวดินขนาดใหญ่ และประปาผิวดินขนาดใหญ่มาก ผลิตน้ำประปาได้วันละ 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน อัตราการจ่ายน้ำ 525 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยรับน้ำจากคลองชลประทาน คลองส่งน้ำสายใหญ่หนึ่งขวา จากโรงสูบน้ำไร่โคกไร่สะท้อน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ราชบุรีฝั่งขวา สำนักชลประทานที่ 13 กรมชลประทาน สระน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปา ขนาดกว้าง 50 เมตร ยาว 260 เมตร ลึก 7 เมตร ปริมาณความจุ 91,000 ลูกบาศก์เมตร สามารถรองรับการผลิตน้ำประปาได้ 152 วัน การพัฒนาและการจัดทำระบบทะเบียนคุมผู้ใช้น้ำ และการจัดเก็บค่าน้ำประปา การออกใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จรับเงินด้วยระบบคอมพิวเตอร์และโปรแกรมสำเร็จรูป มีการกำหนดกรอบ แนวทางปฏิบัติ วิธีการ สำรวจ วิเคราะห์ข้อมูลน้ำประปา จัดทำแผนพัฒนาระบบประปา รวมถึงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพน้ำประปา รายรับรายจ่ายปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รายรับกิจการประปา รวมทั้งสิ้น 1,143,575 บาท รายจ่ายกิจการประปา รวมทั้งสิ้น 1,594,282 บาท 91 สตางค์ จำนวนผู้ใช้น้ำประปา จำนวน 981 มาตร โดยแบ่งเป็นหมู่ที่ 1 111 มาตร หมู่ที่ 2 121 มาตร หมู่ที่ 3 212 มาตร หมู่ที่ 4 182 มาตร หมู่ที่ 5 278 มาตร และหมู่ที่ 6 77 มาตร แหล่งน้ำดิบสำรอง สระสนามกอล์ฟ ขนาดกว้าง 140 เมตร ยาว 230 เมตร ลึก 7 เมตร ปริมาณความจุ 225,400 ลูกบาศก์เมตร สามารถรองรับผลิตน้ำประปาได้ 376 วัน สระงิ้วสามนาง ขนาดกว้าง 33 เมตร ยาว 60 เมตร ลึก 5 เมตร ปริมาณความจุ 9,900 ลูกบาศก์เมตร สามารถรองรับผลิตน้ำประปาได้ 17 วัน สระเก็บน้ำห้วยตะแก้ว ขนาดกว้าง 100 เมตร ยาว 200 เมตร ลึก 6 เมตร ปริมาณความจุ 120,000 ลูกบาศก์เมตร สามารถรองรับผลิตน้ำประปาได้ 200 วัน องค์การบริหารส่วนตำบลไร่โคก ได้รับเกียรติบัตรจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เพื่อแสดงว่าระบบประปาที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลไร่โคก ได้ดำเนินการตามโครงการน้ำประปาตำบลไร่โคกดื่มได้ มีคุณภาพน้ำประปาตามเกณฑ์คุณภาพน้ำบริโภค เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2563 ได้รับหนังสือรับรองคุณภาพ ระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม Environmental Health Accreditation EHA ด้านการจัดการคุณภาพน้ำประปา ผลิตโดย อปท. EHA 1 2020 เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2564 จากกระทรวงสาธารณสุของค์การบริหารส่วนตำบลไร่โคก ได้รับรางวัลที่ 2 ระดับประเทศ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ พศ 2564 ประเภททั่วไป ในชื่อนวัตกรรม น้ำประปาตำบลไร่โคกดื่มได้ ได้รับเกียรติบัตรรับรองการดำเนินกิจกรรมตามโครงการน้ำประปาดื่มได้ มีคุณภาพน้ำประปา ตามเกณฑ์คุณภาพน้ำบริโภคกรมอนามัย ณ วันที่ 26 กันยายน 2565 ได้รับเกียรติบัตรรับรอง ระบบผลิตน้ำประปาหมู่ที่ 2 บ้านกวย ได้ดำเนินการพัฒนาระบบผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน จนสามารถผลิตน้ำประปาได้คุณภาพตามเกณฑ์คุณภาพน้ำประปาดื่มได้กรมอนามัย ณ วันที่ 27 มีนาคม 2566 ได้รับใบรับรอง คุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม Environmental Health Accreditation EHA การจัดการคุณภาพน้ำประปา ผลิตโดยอปท EHA 2001 ระดับเกียรติบัตรประจำปี 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการประกวดน้ำประปาสะอาดดื่มได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปี 2567 ระยะที่ 1 ประชาชนตำบลไร่โคก เป็นผู้ได้รับผลกำไรจากคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการมีน้ำประปาที่สะอาด มีคุณภาพมาตรฐาน น้ำประปาดื่มได้ ในราคาที่ถูก ซึ่งถือเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดให้มีน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภค และการเกษตร และยังเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ประเด็น น้ำสะอาดลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ ซึ่งมุ่งเน้นให้ประชาชนในพื้นที่เข้าถึงน้ำประปาที่สะอาด มีมาตรฐาน พัฒนาขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านทักษะในการนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการระบบน้ำประปาหมู่บ้าน จัดการน้ำให้ได้มาตรฐานอย่างยั่งยืน และประชาชนเป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุด